สวัสดีค่ะ คุณคุณัญญานะคะ วันนี้คุณอยู่ที่ Hers Clinic ค่ะ วันนี้นะคะคุณมาทำ NeckTite นะคะ ตรงนี้ ปัญหาของการที่คุณต้องมาทำ NeckTite นะคะ ก็คือคุณเป็นคนที่เคยผ่าตัดกระดูกกรามกับคางมาก่อนนะคะ หรือเรียกว่า V-line ค่ะ ซึ่งเอฟเฟกต์ของการผ่าตัด V-line ที่ทุกคนมักจะเจอก็คือการที่เนื้อที่มันเคยค้ำกระดูกตรงที่เราจะตัดเนี่ยนะคะ พอเราตัดกระดูกไปแล้วเนื้อมันตกลงมาค่ะ ซึ่งมันมันก็จะทำให้เราเหมือนเหมือนมีเป็นเหนียงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ เอ่อกรอบหน้าไม่ไม่กระชับอะค่ะ เห็น V-line ไม่ชัดเจนก็เลยมาปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็แนะนำให้ทำ NeckTite ค่ะ ที่คุณเลือกที่จะทำที่ Hers Clinic นะคะ เพราะว่าคุณเคยผ่าตัดไขมันกระพุ้งแก้มกับคุณหมอแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกประทับใจใน เอ่อความมือเบาของคุณหมอนะคะ แล้วก็พี่ๆพนักงานพยาบาลนี่ทุกคนนะคะ คือให้บริการดีมาก แล้วก็ที่สำคัญห้องผ่าตัดคือสะอาดมากค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับอ่ะเชิญนั่งครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาทำ NeckTite เนาะก่อนอื่นต้องต้องรู้จักก่อนว่า
ค่ะ
NeckTite คืออะไรนะครับ เทคโนโลยี NeckTite เป็นเป็นเทคโนโลยีที่ใช้คลื่นวิทยุความถี่สูง
ค่ะ
นะครับ เพื่อช่วยในการกระชับผิวหนังบริเวณคอแล้วก็เหนียงตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้คือกรอบหน้าหรือกระดูกกรามนะครับ ในส่วนของเหนียงก็คือส่วนที่อยู่ใต้กระดูกกรามตรงนี้อ่าและกรอบหน้าที่จะทำได้ก็คือช่วงนี้นะครับ โอเคหันทางด้านซ้ายนิดนึงนะครับอ่ะเงยหน้าได้ครับเงยหน้าขึ้นโอเคโอเคอ่ะมองกระจกอีกทีเนาะโดยแผลจะอยู่ตรงกลางนะครับเงยหน้าขึ้นนิดนึงมีแผลจุดเดียวตรงนี้
ค่ะ
นะครับอ่าโอเคอ่ะลองก้มคอดูครับนะเวลาก้มแล้วมันจะมีผิวหนังที่มันห้อยลงมาตรงนี้นะครับ อันนี้คือเหนียงนะครับการทำ NeckTite นี่ก็จะช่วยทำให้เหนียงเนี่ยกระชับขึ้นไปอย่างนี้
อืม
นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องมารู้ก่อนว่าเหนียงเนี่ยนะครับบริเวณเหนียงเนี่ยตรงนี้นะครับไม่ได้เกิดแค่จากไขมันเพียงอย่างเดียว
ค่ะ
สาเหตุการเกิดเหนียงมีอยู่สามอย่างนะอันดับแรกที่คนไข้ส่วนใหญ่จะรู้จักก็คือผิวไอไขมัน
ค่ะ
ถ้าไขมันเยอะมันหนามันก็จะห้อย
ค่ะ
สาเหตุที่สองนะครับผิวหนัง
ค่ะ
ถ้าผิวหนังเราบางคอลลาเจนในผิวหนังมันน้อย
ค่ะ
ก้มมันก็จะยับง่ายคล้ายๆกับผ้าบางๆเวลามันอ่ามันจะยับง่ายกว่าปกติเนาะสุดท้ายเลยครับกล้ามเนื้อนะครับภายในกล้ามเนื้อเนี่ยพออายุมากขึ้นสี่สิบห้าขึ้นไปส่วนใหญ่ก็จะเหี่ยวแล้วก็หย่อนลงมา
ค่ะ
นะครับเมื่อกี้เนี่ยตรงนี้นะครับจับดูแล้วเนี่ยปัญหาก็จะเกิดอยู่สองอย่างก็คือของคุณคุณนะครับอันดับแรกคือไขมัน อันดับที่สองก็คือผิวหนังที่บาง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผิวหนังแบบนี้ลักษณะนี้ก็แนะนำให้ทำ NeckTite มันก็จะกระชับผิวหนังไปด้วยในตัวเลย
ค่ะ
นะครับ โดย NeckTite เนี่ยครับ อันนี้คือเป็นหัว FaceTite นะครับ ที่ใช้กับหน้าและก็ลำคอนะครับ ก็จะ สังเกตว่ามันคล้ายๆที่หนีบผมเนาะ แต่ว่ามันมีขาที่เล็กนะครับ
ค่ะ
โดยวิธีการทำเนี่ยขาหนึ่งเราก็จะ สอดเข้าไปใต้ผิวหนังตรงนี้นะครับ เข้าไป นะครับ แล้วก็ขาหนึ่งอยู่ภายนอกนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะ รีดเพื่อกระชับผิวหนังให้มันตึงขึ้น ลักษณะนี้ นะครับ โดยจะทำในพื้นที่ที่เราวาดรูปเอาไว้เนาะว่าเออตรงนี้แหละที่เราจะทำ เราก็กระชับกรอบหน้าลักษณะนี้นะครับ
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คุณก็ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ หลังจากใช้เวลาทำไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ความรู้สึกตอนนี้ก็คือ ไม่เจ็บอะค่ะ มันรู้สึกชาๆตึงๆอาจจะรู้สึกแน่นๆคอหน่อย แต่ว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บหรืออะไรนะคะ ก็แล้วก็เมื่อกี้ส่องกระจกตอนออกมาค่ะ แบบเห็นลายที่หน้าชัดขึ้นกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมันจะเริ่มบวมแล้วก็ สำหรับใครนะคะที่อยากมายกกระชับใบหน้านะคะ หรือกำจัดเหนียงก็คุณอยากให้มาที่ Hers Clinic ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย หลังจากคุณทำดูดไขมันเหนียงกรอบหน้าแล้วก็กระชับผิวด้วย NeckTite นะคะ วันนี้ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะ ก็ทุกคนจะเห็นเลยค่ะว่าจะเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ อันนี้คือยังบวมอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะ คือจะยุบสุดๆก็คือสามเดือนค่ะ แต่ว่าหลังจากทำไปเนี่ยก็คือใช้ชีวิตได้ปกติเลย แต่งหน้าปกติทานปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่ระวังช่วงเอ่อหนึ่งอาทิตย์แรก หลังจากตัดไหมก็ทานได้ทุกอย่างเหมือนเดิม ปาร์ตี้ได้ happy มากเพราะรู้สึกว่ากรอบหน้าชัดขึ้นมาก เหนียงก็ หายไปเยอะมากเลยอะค่ะ จากตอนแรกอะไรเงี้ยก้มไปก็เห็นน้อยลงค่ะ happy มากๆ